ครับคันนี้เป็น ฮอนด้า City นะครับ จากมีนบุรี ลูกค้าบอกว่ามีอาการเครื่องสะดุด เปลี่ยนคอยมาแล้วนะครับคันนี้บอกเปลี่ยนคอยมาแล้ว ก็ไม่เยอะนะดูแล้วเหมือนไม่เยอะนิ่งๆ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันนิดนึง คันนี้เป็นรถสีออกสีเทาๆนะครับคันนี้ ลูกค้าบอกวิ่งลาล่ามูฟ อืม เสียงท่อก็เพราะดีนะ เหมือนไม่มีอาการนะคันนี้โอเคเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คระบบแก๊สกันนะครับ เรามาดูกันว่าช่างจะหาเจอปัญหาหรือเปล่านะครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ การล้างหัวฉีดแก๊สของ ฮอนด้า City คันนี้มาจากรามอินทรานะครับ ก็ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนคอยมาแล้วเปลี่ยนหัวเทียนมาแล้วแล้วมีอาการเครื่องสะดุด ตอนนี้สงสัยว่าจะเป็นที่หัวฉีดเดี๋ยวเรามาล้างหัวฉีดกันนะครับ เริ่มล้างนะครับ ครับเริ่มทำงานแล้วนะครับหัวฉีดเริ่มทำงานเดี๋ยวเรามาดูนะครับมีรั่วไหม ไม่รั่วนะครับทำงานได้ดี ก็ไม่ดำด้วยนะครับคันนี้ หัวฉีดก็ไม่ดำ เท่าไหร่ไม่ดำเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูทีแต่ว่าทำงานได้ปิดเปิดได้ยังไม่มีรั่วนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะล้างสองรอบสำหรับน้ำที่หนึ่งนะครับรอบละร้อยห้าสิบครั้งก็เป็นสามร้อยครั้งนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะล้างไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างเสร็จแล้วไปล้างน้ำที่สองต่อนะครับ ครับต่อไปเป็นการล้างน้ำที่สองนะครับของ ฮอนด้า City จากรามอินทรานะครับคันนี้ก็ ใสแล้วนะครับน้ำที่สองก็เริ่มสะอาดแล้ว เดี๋ยวดูน้ำที่หนึ่งนะครับ คันนี้ก็ไม่ได้สกปรกเยอะนะครับมีแค่เป็นผงเล็กๆน้อยๆเองนะครับหัวฉีดก็ไม่ได้สกปรกสกปรกมากมาย โอเคเดี๋ยวเราจะล้างกันสองรอบนะครับสำหรับน้ำที่สอง ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามา test คอยนะครับของ Honda City คันนี้ก็ลูกค้าบอกเปลี่ยนมาใหม่นะครับสี่ตัวเนี้ย ก็มาจากรามอินทรานะครับตัวที่หนึ่งนะครับ อ้าวยังไม่ได้ใส่คอยนะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อน ใส่สาย เริ่ม test นะครับตัวที่หนึ่ง โอเคตัวที่หนึ่งก็ทำงานได้ดี ไฟสูงทำงานได้ดีเลยนะครับ เร่งรอบได้นะครับแป๊บแป๊บแป๊บเลยเร่งความเร็วได้ดี ต่อไป test รั่วนะครับ โอเคนะครับใช้ได้ตัวนี้หนึ่งผ่านนะครับ กูดเลยนะครับ ตัวที่สองนะครับ test คอยออกมาแล้วนะครับไฟสูงใช้ได้สามหมื่นโวลต์ออกได้ดีนะครับ เร่งรอบได้นะครับไม่มีขาด ต่อไปเทสรั่วนะครับ เริ่มรั่วแล้วครับตัวนี้ เริ่มมีรั่วนะครับ เริ่มมีรั่วเล็กๆอ่าก็ค่อนข้างเยอะแล้วครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ แป๊บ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 ออกมาแล้วครับเริ่มรั่วแล้วครับตัวที่ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้นะครับตัวผมจะมาร์กเป็นวงกลมๆไว้ให้ลูกค้าแล้วกัน นะครับเปลี่ยนไปเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนสี่ปีหกเจ็ด นะครับเริ่มรั่ว ต่อไปตัวที่สามนะครับ ไฟสูงโอเค นะครับไฟสูงโอเค เดี๋ยวเรามาเทสรั่วนะครับ โอเคครับตัวนี้ถือว่าโอเค ครับตัวสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันตัวสุดท้ายนะครับใช้ได้หรือเปล่า ไปสามหมื่นทำได้นะครับ เร่งรอบได้ด้วยดีไม่มีขาด โอเคครับเดี๋ยวเรามาเทสรั่วนะครับ ก็ตัวนี้ตัดเลยเครื่องตัดเลย ก็มีรั่วสองตัวนะเห็นตัวนี้ขาวเลย ตัวนี้เริ่มหนักเลยครับตัวนี้หนักเลย นี่นะครับหนักเลยรั่วให้ปั๊บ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 ตัวนี้จะหนักสุด สรุปแล้วสองตัวนะครับที่รั่ว ครับ ฮอนด้า City จากรามอินทรานะครับคันนี้ตอนนี้เราล้างหัวฉีดแล้ว เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเทสรั่วนะครับ โอเคตอนนี้ไม่มีรั่วแล้วนะครับไม่มีโผล่ขึ้นมาก็แสดงว่าไม่รั่วเสียงเครื่องนิ่มแล้วนะครับ คันนี้ก็มากับอาการเครื่องสะดุดจากการตรวจเช็คพบว่ามีคอยสองตัวนะครับ เสียนะครับเสียอยู่สองตัว ตอนนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วเครื่องเดินนิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปเทสรถกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา ฮอนด้า City นะครับจากรามอินทรานะครับมา เทสนะครับสอบถามลูกค้าตอนมาอาการเป็นไงครับลูกค้า
อาการมีสะดุดค่ะ เครื่องสะดุดนะคะ วิ่งถ้ายิ่งเวลาจอดจะสะดุด รถจะเป็นแบบสะอึกอะเหมือนคนสะอึกอะค่ะ
สะอึกเลยนะครับ ครับคันนี้ก็ล้างออกมาแล้วก็มีหัวฉีดดำอยู่สองหัวนะครับ แล้วก็มีคอยรั่วอยู่สองตัวตอนนี้เปลี่ยนคอยไปแล้วหัวฉีดก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็หัวฉีดก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับตอนนี้ก็มาเทสรถกันแล้วก็นิ่งขึ้นนะครับลูกค้า
นิ่งขึ้นค่ะ
นะก็ ทางร้านก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับ จากรามอินทราขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับเดินทางกลับแล้วนะครับ ฮอนด้า City จากรามอินทราลูกค้าบอกอยู่แถวแถวมีนบุรีเลยนะ ก็ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อย เดินทางปลอดภัยครับลูกค้า